สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่แม่นคนนะครับ เฮาเป็นไข่เพราะว่าขอไข่อยู่ใน นี่ครับผม ขอไข่อยู่ในเล้านั่นเองนะครับ <laughs> ม่านเก็บข้าวเก็บหยังครับผมเตรียมสิ ไว้สำหรับฤดูกาลใหม่นะครับผม ว่าสำรวจข้าวเบิ่งเลยครับนะ หนู อันมันสะกระสอบกัดกระสอบออกกองอะหยะนะครับสิเปลี่ยนสอบ เหลือข้าวเจ้าอยู่สามสอบข้าวเหนียวอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกกระสอบนะครับ หกกระสอบด้วยกันก็สิเอาลงไปสีไว้ถ้ากินอีกจักสองสอบนะครับ ถ้ามันเหลืออีหลีก็อาจสิเอาข้าวเก่าม้วนนี่ เอาไปขายนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมเหล้านี่ไว้ถ้าใส่ข้าวใหม่ปีนี้ครับพี่น้องครับ